เอาผักเสี้ยนแช่แข็งไว้บาดพี่น้อง เอาน้ำมันออก แล้วก็สิเอาไว้แต่กินหน้าหนาว แพ็คแช่แข็งไว้พี่น้องจ้า สองถังหนึ่งสิให้หมู่มาเอา สิไปไว้ให้หมู่นำแหน่ ถังหนึ่งก็เป็นเจ้าของนี่ล่ะพี่น้อง เอาน้ำมันออกพี่น้องจ้า บ่ให้เปรี้ยวคัก อันนี้อาจจะเปรี้ยวนิดนึง แล้วแต่คนมักเนาะพี่น้องเนาะ ข้อยก็สิเอาน้ำมันออก บัดทีนี้แล้วพี่น้อง พอเฮาจะเอาซีลลมดีๆ พี่น้อง แล้วก็แช่ฟรีซตู้เย็นข้อยสองตู้ สองตู้ เอาน้ำออกแล้วซีลลมดีๆ ก่อนเฮาจะเอามากิน เฮาออกมาวางไว้ข้างนอกพี่น้อง วางไว้ข้างนอก เอาวางไว้ข้างนอก เฮาเฮ็ดน้ำอีกเทื่อนึงก็ได้ แล้วแต่ผู้เจ้าจะเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ก็กินได้คือกัน เฮ็ดน้ำอีกเทื่อนึง ตอนที่ผู้เจ้าเอาออกมาจากช่องฟรีซนะ น้ำคั้นมันน่ะ ปรุงรสดีๆ แล้วก็เทลงพี่น้อง กินได้เป็นมื้อสองมื้อบ่เป็นหยังพี่น้องจ้า ข้อยสิเอาน้ำมันออกก่อน ข้อยสิใส่ถุงมือ แพ็คซีลลมไว้พี่น้องจ้า ไว้แต่กินหน้าหนาว